อ่ะกอริลลากินจ้ะ
ยังไม่เลิกเล่นอีกนางอุลังอุตัง
เลิกก็ได้ นี่นะ แต่ว่าวันนี้ น้ำเสียงพี่กฤษเนี่ยเขาดูแบบว่ามันแปลกๆไปไหมเหมือนเขาจะโมโหไอ้คนที่หายไปจากบ้านนี่นะ
อาจจะเป็นวิธีของคุณกฤษ เพื่อโน้มน้าวให้ยายจันอะไรนั่นนะรู้สึกผิดแล้วกลับมาไวๆก็ได้ เหมือนอย่างนักวิชาการในทีวีเขาชอบพูดว่า เป็นจิตวิทยาชั้นสูง
โอ้ยจริงด้วยตายแล้วพี่กฤษนี่เก่งเก่งนะ
ถอนมาหมดธนาคารหรือยังไรลมหายใจพี่น่ะ
ยังแต่ก็จนจะหมดอยู่แล้วล่ะ เหนื่อยใจจะตายอยู่แล้ว
ป้าเป็นอะไรกุ้มอกกุ้มใจหนักกว่าเลยนะหนาฮะเห็นถอนใจอย่างเงี้ยตั้งหลายชั่วโมงเนี่ย
ก็สุดที่รักของฉันน่ะเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วฉันก็ช่วยเขาไม่ได้
ช่วยไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่อยากจะช่วยนี่ สุดที่รักของพี่นะเขาคงรู้หรอกนะว่าถ้าพี่มีนะพี่ก็ช่วยเขาไปแล้ว เขาคงไม่โกรธพี่หรอก
ฉันไม่ได้กลุ้มเพราะกลัวเขาโกรธแต่ฉันกลุ้มอ่ะเพราะฉันเป็นห่วงเขา
เป็นห่วงก็ช่วยอะไรไม่ได้ แล้วจะคิดมากไปทำไมให้ปัสสาวะมันเหลือง
เออจริงด้วยเอางี้ป้าดูโชว์ดีกว่า คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็ขัด
ไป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 ฉันจะไปเข้าห้องน้ำมั้ยล่ะ ปัสสาวะเหลืองแน่เพราะแก
เอ้า อะไรฟังแค่นี้เข้าห้องน้ำเลย ไม่เป็นไรน้ายังอยู่ รู้ว่าหนักแค่ไหนว่าเหนื่อยแค่ไหนบนหนทางสู้
ตามสบายเลยนะเดี๋ยวข้าจะไปหาที่เงียบๆกินกาแฟ โอ้ย
เอ้า ทำไมมีธุระกันหมดเลย ผิดอะไร
อะไรของเขาเนี่ย
บอกว่าไปธุระทำไมป่านนี้ยังไม่กลับอีกนะ
เขาไปไหนของเขาเนี่ย เสียงโทรศัพท์ใคร เสียงโทรศัพท์ใคร คุณประทู นี่คุณ
รอเดี๋ยวนะ รอเดี๋ยวนะ ว่าไงพร ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวก็กลับแล้วแค่นี้ก่อนนะ โอ้ย เมื่อยชะมัดเลยอ่ะ โอ้ย
นี่คุณมาอยู่ในรถผมนานแล้ว
ก็นานพอที่จะร้อนแล้วก็เมื่อยอย่างที่คุณเห็นเนี่ยแหละ อ๋อ
คุณเข้าไปในรถผมได้ไงอ่ะ
ก็ฉันอาย ที่ต้องนั่งร้องไห้ในห้องรับแขกที่ทำงานคุณ พอคุณไปจัดรายการฉันก็เอากุญแจรถมาเปิดล็อก เปิดเสร็จก็เอากลับไปไว้ที่เดิม แล้วก็มานั่งร้องไห้ในรถคุณ จะได้ไม่มีใครเห็น
แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกผมว่าคุณจะมารอที่รถอ่ะ
คุณอย่าดุฉันสิ ฉันกำลังเสียใจอยู่นะ ก็ฉันเห็นคุณโยกอยู่ฉันก็เลยไม่กล้าไปบอกทำไมต้องดุด้วยล่ะ
เออ นี่แล้วทำ ผมโทรไปหาคุณตั้งหลายครั้งทำไมคุณถึงไม่รับโทรศัพท์ผมล่ะ
ก็ ฉัน ร้องไห้ฉันเหนื่อย ก็เลยหลับไปไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่พรโทรมาเนี่ยแหละ
คุณรู้ไหมว่าผมวุ่นวายแค่ไหนในการตามหาคุณ ผมไม่มีสมาธิในการทำงานเพราะผมเป็นห่วงคุณ
คุณเป็นห่วงฉันด้วยเหรอ
ผมก็ เป็นห่วงทุกคนที่มีปัญหานั่นแหละ ตอนนี้ผมว่างแล้วคุณจะปรึกษาปัญหาอะไรก็ว่ามาเลย
ฉัน ไม่อยากคุยตรงนี้
อยากจะ คุยที่ไหนก็ว่ามา